ครับ พี่น้องนะครับ ตอนนี้ลูกเต้าเขากำลัง หาหม่องอยู่หอหาโฮมสด ป๊าด
อย่ามาถ่วงนาเรียเด้อพอ
คือขาวเถอะวะ ไงแขนน่ะไหม
แล้วแล้ว
เดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวแขนคือขาวแท้
หนาได้พอหนาละ
แหล่ว่าสัตว์
อุ้ย
เนี่ย ไปไปถามหนามมันคือบ่ทันไหลอยู่หลัง
ไหลอย่างน้ำสิได้อาบน้ำวันนี้พ่อ
ถามไปถามเลยไหมเดี๋ยวดิถามเลยพี่น้ำข้างหลังมันยังไม่เห็นไหลเลย
เปิดเลย
แบบเบียร์ไปเบิงไปเบียร์ไปเบิงน้ำเพลิน ว่าจะอาบน้ำไปเบียร์ไปเบิงเรื่องไทยขอถ่ายคลิป ไปไปเบิงไปเบิงนะ ไปไปเบิงน้ำเพลิน ไปดูซิไปดูซิ เอออ้าวปอมแปม
พ่อเพิ่งเจอกันสวัสดีค่ะ
โอ้ย ผากเอ้ยเจอจะได้ถ่ายไปสามคลิป
เอาคลิปนี้เขามาพอเขามาพอกัน
คือหน้าใสแท้
อุ้ยธรรมดาละค่ะพ่อ
ไม่ใสไปไกลไหม
พ่อไปพูดรอบป้าอ้อยเลยครับพี่น้อง
เขาเอากูมาโพดแล้วเศร้า
เป็นจังไดว้ายำได้เยอะค่ะพี่น้องค่ะนึกว่าจะกินหมูกรอบบ่ได้
โอ้
อัน
นอนนอนนอนสิไทย
เขาก็สิว่าเสียตัวเก่าเนาะ
ตัวเก่าจะเป็นยังไง
บ่แม่นเด้เสียตัวเก่าหมู่บ้านสีครีมมื้อนี้สีฟ้า
เดี๋ยวสิไปสัมผัสน้อง
บอกว่าโทรจังไหนโทรลง
เอาขอบคุณกำลังใจครับน้อง รถติดแล้วครับตอนพรุ่งนี้ก็หมอชิดนะครับ อืม นอนใส่หินพี่น้อง เอาลูกง้อกินข้าวหรือยัง ลูกง้อกินข้าวหรือยัง กินข้าวลงหรือเปล่าอ่ะ เออ เงาะโรงเรียน เฮ้ย
ทำไมผู้สาวทิ้งเด็ก
เนี่ยเกาะ
ผู้สาวทิ้งเด็ก
ผู้สาวทีมโอ้กระเบิงหนังหนามันเนี่ย
รถทั่วไล่อะไร
ได้แล้วอยู่แข่งอยู่ไก่ถนนแห่งไรแล้วรถทัวร์ โอ้อากาศดีมากเลย
ไอ้พวกนี้
นี่บอ เพิ่นว่าจั่งไหน มีน้ำไหลบ่เอออาบในก๊อกล่ะ
ที่แบบว่าก็ต้องอาบแม่พ่อ
เทเททิ่มแล้วบ่น้ำในหั้นสิอาบในหั้นเลยติน้ำขังปูนเด้อห่าเราต้องหาถังไปรอง
แม่เขาต้องหาทางเขาบ่มีทาง
มีถังบ่วะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหา
หาเยี่ยมทาง
แล้วไปเปิดให้ฉันมันคือไหล
ก็มองนานแล้ว
เอ้าเราเปิดมันคือบ่ไหล
คนดูท่านเปิดเปิด
อ๋อ
เปิดน้ำให้เปิดว่าวมันไม่พอ
อืมนอนเวอร์นอนสอดแจ้งเลยมื้อแลงก๋วยเตี๋ยวก็เริ่มขายแล้วนะครับอย่าว่ากินผักหมดนี่เถาะกินผักหมดนี่เลยบ่นี่
ก๋วยเตี๋ยวเจ
อิหยังก๋วยเตี๋ยวเจ
เอาเราก็ไม่ตอนไหนมันรวมไปเสร็จแล้วเนาะ ตอบว่าตรงคำถามเนาะพ่อเนาะ
อืม
เมื่อถามว่ากินผักเบิดนี่บ่ก๋วยเตี๋ยวเจ
ก๋วยเตี๋ยวเจพะนะ
เขาไม่จะผักเจที่มัน
รถบัสก็จอดอยู่นู่นครับอนาถหนอเราในน้ำต้อยต่ำมอซอคนจนสวรรค์ลำเอียงแค่เพียงเลาะเกาะบันไดสวรรค์เป็นความจริงที่นิรันดร์ถึงชนชั้นนั่นแหละคนเราหนอ
อารมณ์ดีเนาะแบบนี้เขาได้เอาเสือขาวมาใส่ล้อที่เสือตัวนี้
อ้าวเราก็ซื้อเองตั่วเนาะซื้ออยู่รถซื้ออยู่โลตัสพู้นซื้ออยู่โลตัสพู้นมึงไปหาอาบน้ำในเบียร์โอ้
โอ้ ดูเสียบที่มันมีถังเหนือ
ไปหายืมถังมาไปในรถบัส
หายืมถังหา
ยืม
รถเดี๋ยวลอยคันหนึ่งมา
ยืมถังบักธนดลไปบอกว่ากูบอกให้ไปยืมถัง
ยืมถัง
เออ
อาบน้ำเนาะ
อืมไปพ่อการบอกให้มายืมถังเจ้าเถอะนั่งอยู่แถวนั่นล่ะ
พอแต่ว่าน้ำทางปล่อยไหลดีๆไม่เห็นบอก
เออหั่นแหละให้มึงอาบหั่นน่ะอันให้มึงอาบลงในรายสัปดาห์เธอมีชื่อว่าสุชาอุปาโก้ป๋าใหญ่ใจสปอร์ต
แล้วก็กินเหรออาจารย์ รีบหรอ
ว้ายยี่สิบแล้วเนาะ
เงาะ วิ่ง ลอยได้ วิ่งสี่คูณร้อยได้ยังสิวิ่งธรรมดาได้ก็จะขาประจำกับเพื่อนเต็มเอาอีก
อืม
เอาอีกห้าปียังสินำท่าน ไปนอนไปงอไป
อาชีพหลักบางงอมันบ่ได้ถ่ายคลิปเด้ นอน อาชีพหลักเลย อาชีพรองสแต็ก <laughs> โอ้ บ่เจ็บ ข้างเจ็บแอวบ่นี่ มีแต่ก้อนหิน บรรยากาศ ช่วงเที่ยงเที่ยง ฮะ เพลง นี่ก็เพลง ผู้ใดมาเปิดเพลงมนต์แคนอยู่แถวนี้ห่าแดกดาก ผู้ใดมาเปิดเพลงมนต์แคนบ่ ยายลำไย ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ถามว่าห้องน้ำเขาไปยังเขาบอกว่ายัง
อ๋อ
ดูอะไรสักหน่อย
ห้องน้ำสามคันพี่น้อง รถสามคัน ปอมแปมก็น้ำไม่อาบนะครับ ก็นอนแล้วนะครับ
ยังไม่นอนเดี๋ยวทำกินเฉย
อ้าว พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม